สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้คือแย่งลูกกันนะคะ จากพักก่อนนี่เอาไว้บนบ้านตอนนี้คาบเอามาข้างล่าง
ดีเธอกลับออกไปแล้วนะ
รวมด้วยกันแล้วแต่มันก็ยังไม่ไว้ใจนี่
กลับเอามาให้แม่อีก เอาหย่อมาฮื้อแต่แบ่ง
คาบไปข้างนอกแล้วนะคะคาบกลับมาให้เราต่อ
ฉันไม่เลี้ยงให้หรอกไม่ต้องเอามาฝาก
อันนี้คือไว้ใจแม่กลับมาให้แม่เลี้ยง
เอากลับขึ้นเตียงไหมหยัง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะคะ
เออ ดู กลับแล้วซะมาฮื้อกันเสยเพราะนี่
ไอตัวดำคาบมาให้แม่เลี้ยง
เออ
เดี๋ยวไอตัวขาวนี่
แบ่ง
ตัวนี้คาบกลับคืนไปค่ะ
เอา แย่งลูกกันไปมา
เป็นอย่างเงี้ยทั้งวัน
ฮะนินจาเพิ่งกลับมาฮื้อแม่ตัวกลับคืนไป
หาที่ซ่อนอีกแล้ว
นี่ยังขมอ
แย่งกันไปแย่งกันมานะคะ ชีวิตเมียวเหมียว
เอาไปใส่กล่องเลยเอาไปใส่ลังเลย
<laughs>
ไป
เอาดูสิมันจะคาบไปไหน
คาบเอาไปใส่ลังค่ะ พี่แบงค์มาเลี้ยงให้เธอเหรอพี่แบงค์เล่นเกม
แย่งกันทั้งวันเลยนะคะ
เออกลับไป
ตัวเนี้ยสำคัญนะคะ ตัวดำไม่เท่าไหร่ อยู่รวมกันได้ นี่ อันนี้คือมี6ตัวนะคะยัวเยียละ
เริ่มจะออกจากกล่องแล้ว
จะออกจากรังแล้วตอนนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ
เด็กเสิร์ฟก็เป็นงงเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านไม่ได้สั่งไว้ไงฮะ